โลกธรรมเสื่อมถึงคราที่จะเกิดภัยใหญ่ เมื่อลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ลูกเป็นใหญ่กว่าพ่อแม่ บิดามารดาเปรียบดังพระคุณล้นฟ้ามหาสมุทร เหตุนี้จึงวิบัติผิดหลักธรรม ฟ้าเป็นที่รองรับดิน ดินเป็นใหญ่กว่าฟ้า เบื้องต่ำขึ้นเบื้องสูง เบื้องสูงลงสู่เบื้องต่ำศีลธรรมอันดีงามหมดไป การนั้นโลกธาตุย่อมแปรปรวน ดินย่อมแปรปรวน ลมย่อมแปรปรวน น้ำย่อมแปรปรวน ไฟย่อมแปรปรวน สรรพสิ่งย่อมถูกทำลายล้าง ด้วยดิน น้ำ ลม ไฟ บรรลัยกัน เมื่อลูกศิษย์ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ เมื่อลูกน้องไม่เชื่อฟังเจ้านายเมื่อประชาชนไม่เชื่อฟังพระราชา เมื่อสามีภรรยาไม่เคารพยำเกรงกัน เมื่อมนุษย์ไม่เชื่อฟังเทวดาผู้มีบุญ เมื่อมนุษย์ชายสมสู่ชาย ผิดเพศแห่งฟ้า เมื่อมนุษย์หญิงสมสู่หญิง ผิดเพศแห่งฟ้า เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีใจโลภ โกรธ หลง แก่งแย่งชิงดี ชิงเด่น อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตใจต่ำช้าสามาน ปล่อยให้กิเลสตัณหาเข้าครอบงำจิตใจเสียสิ้น ถึงคราวที่เบื้องบนจะทำลาย เมื่อเบื้องบนไม่ทำลาย จักรวาลจะทำลาย เมื่อจักรวาลไม่ทำลาย หมื่นล้านจักรวาลจะทำลาย กฎแห่งกรรมยากที่ใครจะฝืนได้ คนดีคัดไว้ คนชั่วปล่อยไป กลับตัวกลับใจตั้งใจทำดี หันหน้าทำ ปล่อยวางคนชั่ว หากไม่กลับตัวกลับใจ ชักช้าอยู่ อบายภูมิทั้งสี่ ย่อมเป็นที่รองรับกายใจนั้น เมื่อถึงเวลาจะมีภัยพิบัติมาเยือนโลกมนุษย์ ในทุกยุคทุกสมัย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลก อันเนื่องมาจากการแปรปรวนของธรรมธาตุทั้งหลาย คือดินน้ำลมไฟ และความแปรปรวนแห่งจิตใจของมนุษย์ที่มีศีลธรรมน้อยลง จะก่อให้เกิดไฟสงคราม และจะตามมาด้วยโรคแห่งเวรกรรม ในนามของโรคระบาดที่ไม่มียารักษาโรคได้ รักษาได้โดยใช้บารมีของคุณศีลคุณธรรมเท่านั้น เมื่อประมาณ หกพัน ปีที่ผ่านมานี้ พวกเราส่วนหนึ่งได้เคยผ่านเหตุการณ์ภัยพิบัติมาแล้วครั้งหนึ่ง สัตว์ใหญ่สมองเล็กล้วนตายแทบหมดสิ้น ส่วนพวกสัตว์เล็กสมองใหญ่ เช่นมนุษย์จำพวกหนึ่ง มีปัญญาเฉียบแหลม อาศัยอยู่ในเรือแบบเรือโนอาห์ สามารถดำรงตนสืบทอดชาติพันธุ์ของตนเอง จนถึงปัจจุบัน เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ มนุษย์จำนวนหนึ่งก็จะสามารถอยู่รอดได้ ก็ด้วยอาศัยการรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า จึงมีการเตรียมตัวเพื่อรับภัยพิบัติ จึงสามารถทำให้อยู่รอด มีลูกมีหลานมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคภัยพิบัตินี้ หลังจากเกิดภัยพิบัติภายในห้าปี ในกลุ่มผู้ที่ไม่มีศีลธรรม จะมีการรบราฆ่าฟันกันอย่างหนัก ผู้คนจะล้มตายเป็นจำนวนมาก จากนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของโลก โดยจะปรากฏองค์พระจักรพรรดิขึ้น มีอำนาจ บุญญฤทธิ์ และคุณธรรมครบถ้วน สามารถมีอำนาจปกครองเหนือมนุษย์ทุกจำพวกได้ ยุคพระจักรพรรดิในกึ่งพุทธกาลนี้จะเป็นยุคของพระจุลจักรพรรดิ ยุคพระพุทธเจ้าแบบปัญญาธิกะ จะมีพระมหาจักรพรรดิในยุคพระพุทธเจ้าแบบสัทธาธิกะ และจะมีพระบรมจักรพรรดิในยุคของพระพุทธเจ้าแบบวิริยาธิกะ ในการสถาปนาพระจักรพรรดินั้น พระบรมจักรพรรดิที่เป็นใหญ่ในอนันตจักรวาลจะเป็นผู้ขออนุญาตพระพุทธเจ้าเพื่อสถาปนาพระจักรพรรดิ จากนั้นพระบรมจักรพรรดิผู้เป็นใหญ่จะอธิษฐานแก้วเจ็ดประการให้เคลื่อนเข้าสู่อาณาเขตของโลกนั้นๆ ที่จะมีจักรพรรดิอุบัติขึ้น โดยเฉพาะจักรแก้วอาวุธประจำกายที่เป็นอาวุธของพระจักรพรรดินั้นจะบังคับสั่งโดยจิตของผู้มีอำนาจพระจักรพรรดิ จักรแก้วนี้เป็นรองเฉพาะจักรของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ในการที่เกิดภัยพิบัตินั้นจะมีความแปรปรวนของธาตุต่างๆ และจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของจักรแก้วที่จะเป็นของคู่บารมีพระจักรพรรดิ เข้าใจว่าจักรแก้วนั้นปัจจุบันอยู่ใต้มหาสมุทรและเคลื่อนที่มาพร้อมๆกับเวลาของภัยพิบัติ การเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือนอกจากเตรียมปัจจัยในการอยู่อาศัยทางโลกแล้ว การบำเพ็ญภาวนา รักษาศีล เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะในยุคต่อไป คนเราผู้ที่สั่งสมบารมีมา จะสามารถใช้บุญญาฤทธิ์ต่างๆได้ แต่ต้องมีบารมีทางจิตรองรับ หากเรามีบุญบารมีแต่เดิมมา แต่ไม่บำเพ็ญบารมีทางจิต ก็ไม่สามารถรองรับของเก่าของตัวเองได้ หรือทำได้ก็ทำได้ไม่เต็มที่ สำหรับเรื่องของพระจักรพรรดินั้นไม่ใช่เรื่องของนิทานหรือตำนาน แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง แบบเรื่องของพระพุทธเจ้านั่นแหละ หากเรามีหน้าที่และปฏิบัติจิตไปถึง ก็จะเข้าใจว่าการสั่งสมบารมีในพระพุทธศาสนา จนได้รับการยอมรับ หรือการอนุโมทนาสาธุการจาก สามสิบเอ็ด ภพภูมิในสามโลกแล้ว จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าพระองค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เป็นผู้อนุญาตในการใช้บุญญาฤทธิ์ของพระจักรพรรดิเพื่อปกครองโลกโดยศีลธรรม ที่จริงในช่วงที่เกิดเหตุภัยพิบัตินั้น จะมีความซับซ้อนในภพภูมิเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ คือจะมีภพภูมิบางภพภูมิ พวกเขาจะทำหน้าที่รักษาคนดีมีศีลธรรม มีมากมายเป็นกองทัพ ทำหน้าที่คอยคุมตามเส้นทางถนนต่างๆ พวกเขาทำหน้าที่อยู่ตามถนนทุกที่ ดูแลรักษาเฉพาะคนดีมีศีลธรรม ส่วนภพภูมิอีกพวกหนึ่ง เขาจะคอยทำลายล้าง คนไม่มีศีลธรรม เข้าใจว่าคอยสกัดกั้น ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้ ในระบบที่เร้นลับเกี่ยวกับโลกนั้น ในการของภัยพิบัติยังมีสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องอีกหลายอย่าง อย่างพญานาคใหญ่ ทำหน้าที่ควบคุมระบบสมดุลน้ำของโลก เมื่อถึงเวลาภัยพิบัติ เขาก็จะเลื้อยผ่านไปตามที่ต่างๆ ในโลกมนุษย์จะมองเห็นเป็นลมพายุที่มีลมและฝน แต่ในโลกภายในที่ซ้อนกันอยู่นั้นจะเป็นพญานาคใหญ่มากๆ เลื้อยไปเป็นต้น หรือแม้กระทั่งในการเคลื่อนที่ของจักรแก้วของจักรพรรดินั้น เมื่อจักรแก้วเคลื่อนที่จากนิมิตเร้นลับเข้ามาในเขตของภพภูมิแห่งโลกมนุษย์นั้น อานุภาพของจักรแก้วนั้นทำให้สั่นสะเทือนไปทั้งสามโลก ดังนั้นในการอัญเชิญจักรแก้วเข้ามาในเขตของมนุษย์โลกนั้น พระบรมจักรพรรดิผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลจะขออนุญาตจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่ออัญเชิญแก้วเจ็ดประการ จากมิติเร้นลับมาสู่โลกมนุษย์ เพราะว่าการเคลื่อนเข้ามาของแก้วเจ็ดประการนั้นจะกระเทือนไปถึง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ และกระทบต่อโลกมนุษย์ด้วย ที่จริงโลกแห่งพระพุทธศาสนานั้นมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโลกอันเร้นลับ ยุคกึ่งพุทธกาลนี้ เบื้องบนเขาคงจะเปิดให้มนุษย์ได้รู้ได้เห็นอะไรอีกมากมาย และหลายอย่างจะได้เห็นด้วยตาเนื้อ หลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย ใครที่แสวงหาเนื้อนาบุญเพื่อสร้างบุญกุศลก็จะได้พบพระอรหันต์ที่ออกมาโปรดสัตว์โลกกันเต็มบ้านเต็มเมือง ขณะนี้ส่วนใหญ่ท่านอยู่ในมิติเร้นลับกัน แต่เมื่อมนุษย์มีศีลธรรมสูงขึ้น ท่านเหล่านั้นก็จะออกมาจากมิติเร้นลับ สู่มิติของโลกมนุษย์ ปัจจุบันนี้มนุษย์ส่วนใหญ่มีศีลธรรมไม่เพียงพอที่จะรองรับความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์ ถ้าท่านเหล่านั้นปรากฏตัวออกมา แทนที่จะเป็นคุณอนันต์ ก็จะเป็นโทษมหันต์ต่อมนุษย์เหล่านั้น ดังนั้นก็น่าจะคุ้มค่ากับการที่พวกเราพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เพื่อไปใช้ชีวิตในยุคศรีวิไล เพื่อสร้างบารมี เชื่อมต่อไปสู่ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรต่อไป